สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันได้มา ร่วมบุญนะคะลอยกระทง ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่ก็เป็นนางนพมาศนะคะนำขบวนแห่นะคะ กระทงเข้าวัด สุพรรณรัตน์นะคะ เป็นโรงเรียน บ้านพลาน ประชานุเคราะห์นะคะขบวนแรกก็จะเป็น อบตพลานนะคะ ตอนนี้ขบวนก็ได้ เคลื่อนขบวนนะคะ แห่เข้าวัด สุพรรณรัตน์นะคะ นำกระทงนะคะ แต่ละท่านถือกระทง อย่างสวยงามนะคะ เพื่อนำไปแห่นะคะ เข้าวัด สุพรรณรัตน์นะคะ นี่ก็เป็น ขบวนแห่นะคะ โรงเรียนบ้านพลาน ประชานุเคราะห์ ชั้นมัธยม ก็จะมี พลานวิบูลวิทยา ชั้นประถมก็จะเป็นโรงเรียนบ้านพลานนะคะ ที่กำลังฟ้อนรำอยู่นี้นะคะ โรงเรียนบ้านพลานประชานุเคราะห์ ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะเป็น เด็กๆนะคะ ชั้นประถม ได้ฟ้อนรำนะคะ เป็นโรงเรียนพรานวิบูลย์วิทยานะคะ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ดีค่ะครูป้อมจ้า สวยงามมากนะคะ เป็นการแห่ กระทงนะคะ เข้าวัดสุพรรณรัตน์ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นประเพณีลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่น บรรพบุรุษนะคะ จะกระทงสวยงามและ นักเรียนนะคะ ก็สวยๆทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นคณะ บ้านโนนแฝกนะคะ ได้มาร่วม ประเพณีลอยกระทงด้วยนะคะปีนี้นะคะ กระทงสวยงามมากนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ กระทงสวยนะคะ และแต่ง ตัวก็สวยทุกท่านนะคะ ประยุกต์แบบประเพณีโบราณกับปัจจุบันนะคะ ประยุกต์เข้ากัน นำกระทงแห่เข้าวัด ขอขมาแม่คงคานะคะ สวยทุกท่านเลยค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ เนี่ยนะคะ คณะบ้านสุขสันต์นะคะ จ้า จ้าสวัสดีค่ะ เป็นขบวนแห่นะคะ กระทงเข้าวัดสุพรรณรัตน์นะคะ สวยมากค่ะ บ้านสุขสันต์นะคะ ก็จะแต่งตามประเพณีนิยมและมีกระทงนะคะถือไป ขอขมานะคะแม่คงคา แห่เข้าวัดสุพรรณรัตน์นะคะ เอาเยี่ยมหน่อยค่ะ ค่ะ สวยทุกท่านค่ะ เอาเยี่ยมหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ ดีค่ะ จ้า นี่เป็นคณะบ้านพรานใต้นะคะหมู่สาม นำกระทงเข้าวัดสวยงามและแต่ง ประยุกต์นะคะแบบ สมัยใหม่นะคะ เป็นเสื้อสีละวาค่ะผ้าเส้นผ้าไหมนะคะ สวยงามมากนะคะและมี ตีนเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พรานใต้หมู่สามค่ะ นี่ก็เป็นกระทงนะคะ ของบ้านพรานใต้นะคะ หมู่สาม สวยมากนะคะ นำไปประกวดนะคะปีนี้ แต่งผ้าสีละวานะคะ เป็นผ้าของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สวยทุกท่านเลยนะคะ จ้า พรานใต้ตะวันตกนะคะ มาในชุด เสื้อสีขาวลูกไม้สวยงามมากค่ะ และมี ผ้าถุงไหมทุกท่านเนาะ จ้าสวยงามมากขอบคุณนะคะพรานใต้ตะวันตกค่ะ ก็จะนำ กระทงแบบนี้นะคะ ร่วมขบวนแห่และประกวดด้วยนะคะ นี่ก็เป็นกระทงที่ ร่วมขบวนแห่นำไปประกวดนะคะ ก็จะมี บ้านขี้เหล็กนะคะ พลานบูรพา ตอนขา บ้านพลานเหนือ บ้านทุ่งเลนนะคะ
เขาเลยมานั่งกับผลงานครับ ตามคำขอขอขอกันครับ
นี่ค่ะ เป็นนางนพมาศนะคะ เป็นขบวนสุดท้ายนะคะ วันจะได้นำ กระทงนะคะไปร่วมบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณรับประทับใจครับ